สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนโชวะคิเน็นนะคะ สวนนี้นะคะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ค่ะ เราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
สวนสาธารณะโชวะคิเน็น ตั้งอยู่ในเขตอะคิชิมะและเขตทาจิคาวะ ในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้เป็นสวนสาธารณะที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น มีขนาด 16,300 เอเคอร์ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี ของการครองราชย์ของสมเด็จพระจักรพรรดิโชวะ โดยเปิดในปีคริสตศักราช 1983 โดยสวนสาธารณะแห่งนี้ ผู้คนมักนิยมมาเดินเล่น พักผ่อน ปิคนิค ปั่นจักรยาน พายเรือ ออกกำลังกาย และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย และที่นี่ยังเป็นสถานที่ชมสวนดอกไม้หลากหลายชนิด ซึ่งแตกต่างกันไปตามฤดูกาล แต่สามารถชมได้ตลอดทั้งปี ดังนั้นก่อนจะมาที่นี่ ควรตรวจสอบปฏิทินการบานของดอกไม้ด้วยนะคะ
ใบไม้กำลังเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน ใบไม้เริ่มออกสีแดงแล้ว <laughs> อาจารย์ทำอะไร แค่ขี้มูกไหล เด็กร้องค่ะเด็กร้อง ส่วนตรงนี้นะคะเป็นสวนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีดอกไม้หลายชนิดแล้วก็จะมีบ้านแบบทรงโบราณแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณรอบๆกันนะคะ ค่ะตามมาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสวนลูกพลับนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะนั่งรถรางกลับนะคะ เพราะถ้าเดินก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ไปชมรอบๆสวนกันค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จบทริปแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ และก็ใหญ่มากๆด้วย เดินหนึ่งวันก็คงจะไม่หมดนะคะ ค่ะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ